กราบสบายดีพี่น้อง สบายดีพี่ที่ฮักแพงหมดสุขุสุคนเด้อ สุหม่องสุบ่อน พบพ้อกับช่องบ่าวภูไทคือเก่าพี่น้อง มื้อนี้เฮามาหาเห็ดพี่น้องเอ้ย เห็ดจำปาปีพี่น้อง พ้อเห็ดไข่เลยพี่น้อง จูมหนึ่งพี่น้อง จูมน้อยๆพี่น้อง ติ่งมันบ่แม่นจูมพี่น้อง มาคนเดียวคือเก่าพี่น้อง ก็เด็ดติ่งน้อยแท้นี่ ติ่งน้อยก็เอาพี่น้อง โอ้ สี่ติ่งห้าติ่งพี่น้องเอ้ย เห็ดไข่เฮาพี่น้อง ไปเบิ่งนำกันพี่น้อง ว่าสิได้ส่ำใดเนาะมื้อนี้ คนหลายพี่น้องเอ้ย แตกแซวๆอยู่คนมานะ หาเห็ด เห็ดกำลังออกพี่น้อง เห็ดแดง แล้วเห็ดน้ำหมากพี่น้อง เห็ดน้ำหมากพี่น้องเอ้ย มันก็เห็นดอกเดียว มาจนว่าฮอบทีบฮอบแดนบ่เห็นพี่น้อง ดอกหนึ่งพี่น้อง ดอกเดียวเพอเวอร์อยู่พี่น้องนี่ ดอกใหญ่อีหลีตัวนี้ งามอีหลีตัวนี้ ก็ได้หน่อยเดียวนะพี่น้อง เห็ดเฮา มาจนฮอบทีบนี่ คนหลายพี่น้อง บ่เห็นเห็ด กำลังจูมพี่น้อง ผมฮู หมดแล้วดอกสองดอกเห็ดกับพี่น้องเอ้ย พอแล้วพี่น้อง ดอกเน่ามัน ดอกบ่เน่าเลยพี่น้อง เหียนนั่นเลยเนาะ เหียนโพด คนแซวๆ เสียงปากคนสนั่นพี่น้องเอ้ย ไปทางใดกัน สองดอกพี่น้อง งามๆ พี่น้องเอ้ย ดอก เห็ดนาแลพี่น้อง บ่อนละดอกสองดอกพี่น้อง แต่ดอกงามๆ แต่มันบ่หลายพี่น้องเอ้ย บ่เป็นหมู่ใหญ่ โอ้ย เด้อพี่น้อง กำลังติ่งน้อย ดอกเพอเวอร์เลย เป็นแปน ออกเป็นแปนพี่น้อง ออกเป็นแปนเลย ออกเป็นแปนเลยพี่น้อง เจ้ากว่าจนแตกแตนมาเลย เน่าพี่น้อง ดอกนั้นเน่า เห็ดนั่นแหละพี่น้อง กำลังออก บ่มีหมู่ ออกทางใดหมู่มันบัด ดอกเดียวก็เป็นบ่ หมู่มันพี่น้อง เห็นดอกหนึ่งพี่น้อง ดอกหนึ่ง ดอกหนึ่ง นี่พี่น้อง สองดอกติดกันเลย ดอกที่สามพี่น้อง บ่แม่นเห็ดผีเบื่อ นี่ก็เห็ดกินพี่น้อง เฮาเห็นแวบๆ มันไปทางไหน โอ้ อยู่พี้ อยู่พี้พี่น้อง ดอกน้อยๆ หนึ่ง โอ้ย เห็ดกะเน่าซ้ำ เห็นเรื่อยๆ พี่น้อง เห็ดออกยายไปพี่น้องเอ้ย วันละดอกสองดอก ปกติมันสิหมู่ใหญ่พี่น้อง เห็ดปีนี้หมู่บ่ใหญ่ แต่ว่าหมู่นี่ก็ได้ห้าดอกพอได้พี่น้องเอ้ย บ่ใหญ่ก็ได้ห้าดอกพู้นพี่น้อง เฮาไปไวบ่ได้พี่น้อง ก็มาทางหลังเพิ่นเห็นเอาเห็นเอา ไปไวโพด เห็ดหน้ามองพี่น้อง เห็ดถ่าน บ่แม่นเห็ด ไม่เห็ดหน้ามอง เห็ดถ่าน ได้สองดอก ดอกน้อยแท้ เห็ดกะดอกน้อยจนบ่อยากเห็น โพดโพ พี่น้องเอ้ย หลายเติบนะพี่น้อง ใบตองหลายบ่ค่อยเห็นพี่น้องเอ้ย นี่พี่น้อง เห็ดหน้ามองพี่น้อง ไปมาเมื่อกี้ยังบ่เห็นพี่น้อง นี่อยู่พี้ ก็มีอีกติ่งหนึ่ง ดอกน้อยกะดอก โอ้ หาสิเห็น ดอกใหญ่งามเลยพี่น้อง ไอ้ดอกนี่ พ้อคือกันพี่น้องเอ้ย พ้ออยู่พี้ โพนนี่ก็มีพี่น้อง เห็ดเผิ้ง เห็ดปวกตาบพี่น้อง เห็นหยังเอาหมดพี่น้อง เห็นมีหยัง เห็นหยังเอาหมดโลด เห็ดแนวกินพี่น้องเนาะ ออกอีกแล้วพี่น้องเอ้ย นี่ดอน เห็ดหน้ามองพี่น้อง จุ่มมัน นี่จุ่มงามๆ พี่น้อง หลายเติบเลยพี่น้องบาดนี้ มันก็ไคแน่พี่น้อง คิดว่าสิบ่ได้เห็ดนำหมู่เนาะ พ้ออีกพี่น้องดอกหนึ่ง งามบ่ได้ดอก ป๊าด ได้ชัวร์อยู่ ออกเป็นหมู่เห็ดอันนี้ อยู่จอมโพนก็ออกเนาะ พ้ออีกหมู่หนึ่งพี่น้อง สี่ดอก นี่พี่น้อง ดอกนี้มันเน่าเลย อยากเน่าดอกนี้ กิน เห็ดอันนี้กินบ่ได้พี่น้องเอ้ย จักเห็ดหยังเขาเหลืองๆ พี่น้องเอ้ย ได้เช่นนี้พี่น้อง เห็ดเฮากับพี่น้องเอ้ย ไปคนเดียวเนาะ เห็ดกำลังออกพี่น้อง พ้อกัน ถ้าถูกใจคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้เฮาเด้อพี่น้อง พ้อกันคลิปหน้า สบายดี